มงคลชีวิต มงคลที่ 29 การเห็นสมณะ สมนานัญจะทัสนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ที่ชื่อว่าสมณะ เพราะระงับกิเลสทั้งหลายได้ คำว่าเห็นหรือทัศนะ ได้แก่ การเพ่งดูสมณะนั้น จึงชื่อว่า สมนานันจะทัศนัง การเข้าไปหา การบำรุง การระลึก การฟัง และการเห็นนักบวชทั้งหลายผู้ระงับกิเลส อบรมกาย วาจา จิต และปัญญาแล้ว ประกอบด้วยความสงบอย่างสูง ชื่อว่าการเห็นสมณะทั้งหลาย ลักษณะของสมณะ หนึ่ง ไม่ว่าร้ายผู้อื่น สอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น สาม ผู้อยู่ในเพศบรรพชิต สี่ รู้จักประมาณในปัจจัยสี่ ห้า ยินดีแต่ความสงัดวิเวก หก ผู้หมดจดจากกิเลสทั้งปวง เจ็ด ผู้ไม่ทำบาปทั้งในที่ลับและที่แจ้ง แปด ประกอบความเพียรในศีล สมาธิ ปัญญา วิธีปฏิบัติเมื่อพบเห็นสมณะ หนึ่ง สมณะทั้งหลายเป็นบ่อเกิดแห่งบุญ ผู้ต้องการประโยชน์ เมื่อผู้มีศีลมายังเรือน หากสิ่งของมีอยู่ ก็พึงถวายตามกำลัง หากไม่มี ก็พึงกราบไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ หรืออัญชลีนมัสการ หากไม่พร้อม ก็พึงมองดูด้วยดวงตาที่น่ารัก เพราะการทำเช่นนี้ จะทำให้ไม่เกิดโรคทางตา สอง หากต้องการฟังธรรม ก็พึงนิมนต์ให้แสดงธรรม แล้วพึงเรียนโดยเคารพ สาม ทำ พูด คิดกับท่านด้วยเมตตา สี่ อุปถัมภ์ด้วยปัจจัยสี่ การเห็นสมณะจัดเป็นมงคลเพราะ หนึ่ง เกิดความสงบใจ สอง ไม่เป็นโรคทางตา สาม ทำให้ได้บุญเป็นอันมาก สี่ ย่อมได้รับคำสอนให้เว้นชั่วทำดี ห้า ย่อมได้รู้วิธีดำเนินชีวิตให้ประสบความสุขความเจริญ